บายดีปะลุง ตอนนี้ก็น้องมอสมาฮอดเฮือนแล้ว เฮือนของข่อย สบายดีปะลุงเร็ว สบายดีปะลุง เร็ว สบายดีปะลุง เร็ว สบายเร็ว สบายงาม <laughs>
สบายดีป่ะลุง สบายดีพี่น้อง
จักสิรีวิว
เนาะ มาถ่ายเองมื้อนี้
ตอนนี้น้องมอสมารีวิวบ้านให้เบิ่ง ไปเบิ่งกันเนาะ มีหยังในเฮือน
หลบๆ หน้าอยู่เนาะ
<laughs> รถก็ตายแล้ว ตัวคันนะตายแล้ว ฮักกะใส่คือขี้ร้ายที่แม่ทางในทางนอกนี่ คือเด้อ บ่คือ <laughs> เบิ่งเนาะ ทางใน จักสิถ่ายหยังได้ก็บ่ฮู้ เห็นยังเฮ้ย เห็นยัง ขี่รถบ่ ขี่อยู่ ขี่บ่ หืม เห็นยังแปลงรถ เปิดแล้ว อันนี้ก็ไปเบิ่งเฮือนครัวกันเนาะ เฮือนครัว เท่านี้เฮือนครัวนะ มีเท่านี้ มีสองดวง
หม้อสองหน่วย
<laughs> ไอ้อูน้องอันนี้นะ จักสิรีวิวหยังอันนี้ก็บ่ฮู้ นี่ดอกไผ่กับอันนี้ วิวเฮือนต่อเนาะ ไปเบิ่ง
ชวนไป เออ
เออ คือตุ้ยแท้ สามมื้อเลย
สามมื้อนี่
บอกพอนั้นเต็มเลย
เต็มซีน พ่อ พ่อ นี่เบิ่งกันนะ ตู้เย็นมีหยังแหน่
โอ้ย
นี่ตู้เย็นกะ ในตู้เย็นน้ำแข็งตุ้งน้ำ บ่มีหยังหลายดอก ถ้วยแล้วก็แป้งพริกหมักเล่นบ่มีหยังหลายนุ่มน้อง ในตู้เย็นก็บ่มีหยังหลายดอกน้ำกินก็บ่อยากมีปานใด นี่สอบเขาเลือดเท่านี้แหละเขาเริ่มมืดนะ บ่เหลือหลายเหลืออยู่จักสอบ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เหลืออยู่หกสอบเหลืออยู่เขาหกสอบ อันนี้ก็เป็นกองเสื้อผ้าบ่มีตู้ใส่เลย กองไว้ เพราะบ่มีตู้ อันนี้ก็หมองนอนเอื้อย หมองนอนเอื้อย นี่หมองนอนเอื้อย ก็บ่ให้บ่เรื่อง อันนี้ก็โทรทัศน์พัดลมก็มีอันเดียวเลยพัดลม มีอันเดียว นี่ อันนี้ก็ หมองนอนร้านหมองนอนน้องกับหมองนอนแม่หมองนอนพ่อนี่ เฮือนก็สองห้องบ่ใหญ่ปานใด ปลาลูกตอนนี้น้องวัดไปตากล้องให้เขยหล่าเนาะ
สวัสดีพี่น้อง เจงานวัดคือเก่าพี่น้องวันนี้พบกับส่องเวลาฝากเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ คลิปนี้ก็ต่อจากน้องมอสไปถ่ายรีวิว เฮือนเพิ่นให้เบิ่งแล้วก็มาต่ออยู่วัดเลย วันนี้ก็รู้สึกว่า คนอยากหน่อยๆ
คนหน่อยบ่หลายแต่ว่านี่บ่
บ่หลายเลยว่านี่หลายกว่า มื้อนี้คนน้อย สงสัยผู้ใดก็เมื่อยเลยเริ่มอยาก ลอยล้า
จะมาจากมื้อเลย
ยังบ่ได้พักจักมื้อแต่จักมาจักมื้อ6หรือ7มื้อนี่แต่ยังบ่ได้หยุดจักมื้อแต่พัดแต่เขาเจ้าให้เฮ็ดนี่ แต่คนอยากน้อยกว่าแหล้ว ปะอย่าลีลาเขาเจ้าเฮ็ด คือไปอยู่ทางพุ่นไป จังเฮ็ดหน้าไปอยู่ทาง
ทางนี้กล้วยปูน ปูนก็บ่ใหญ่หนึ่ง ผู้คนก็ ต่อเรียนคิวกัน หาปูนไปอีกนะ
โอ้มันคือปูนเลย
เอาไปกับมากอยปูน กอยปูนไปถม
น้ำไหลออกลง
น้ำมันไหลออกข้างในไม่ได้ไหน
หลักเสานะ
เนาะ
เอาไหม ไปขานะไปจากเขาที่ข้างในไปตัก
เป็นเหยียบทางนี้ ก็บ่ยินไปเลย โอ้เรียนคิวผู้
โอ้ยหาแต่
ยาวอยู่
โอ้มาดับเล่นมิสเตอร์ทีจะโตเลย
กอยปูนตักแล้วก็ปูน ປ່ຽນທີ່ກັນເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນວ່າຖອກໃສ່ໝ່ອງໃດ. ນີ້ ຖອກ ນີ້ ຖອກເພື່ອໃຫ້ເສົາມັນແໜ້ນເນາະ. ຖອກ ໂອ້ ໂອ້ ລຽນຄິວກັນຮັບ ຮັບປູນ. ໄປເບິ່ງວ່າເພິ່ນໄປຖອກໃສເນາະ.
ເອົາຜັກດຽວບໍ່ກັບຈະປູນະ
ນີ້
ນີ້ນະ ມັນຄືມາລຳກັນແບບນີ້ບໍ່?
ເພິ່ນມາຖອກໃສ່ ເສົາກໍເລິກຢູ່ ເພື່ອຊິເຕັມເບິດປູນສອບບໍ່ນີ້ ຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ເພື່ອຊິເຕັມ. ເຂົາບໍ່ໄດ້ຖອກເຕັມດອກ ກໍຖອກເລີຍສຸດເຫຼັກນະ ສຸດເຫຼັກເນາະນະ ກໍພໍເພິ່ນ ກໍພໍ ເລື່ອຍຫຼາຍເສົາຢູ່ ເພິ່ນທັນລະຖອກໃສ່. ນີ້ເສົານີ້ເພິ່ນຖອກແລ້ວ ເສົານີ້ເພິ່ນຖອກແລ້ວ ກໍປະມານພຽງນີ້ແຫຼະ ໂຕນັ້ນກະ ໂຕເພິ່ນຊິຖອກກໍປະມານພຽງນັ້ນແຫຼະ. ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍເທົ່າມື້ກ່ອນເນາະ ມື້ກ່ອນຄົນຫຼາຍອີ່ຫຼີ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ຢາກຫຼາຍປານໃດ.
ເອົາຕະພັງກໍເລື່ອງມັນຂັບແລ້ວກໍເຄຍ ມີແຕ່ວ່າຄົນເຄຍ.
ແຕ່ລະວັດເຂົາເຮັດຫຼາຍໆວັດແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ວັດນີ້.
ຈັກຊິມາເວົ້າຫາສະແຕກຫຍັງ ມີໜ້າທີ່ກິນຫາລະກິນຫາ.
ລູກພະຍາເຈົ້າກໍບໍ່ຊິເວົ້າລູກ.
ເບິ່ງກັນໄປເນາະຜູ້ ກໍຍາວເຕີບ ກໍຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເທົ່າມື້ກ່ອນ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ຈະຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ ຄົນກໍປະມານ 10-20 ຄົນນີ້ແຫຼະ 30 ປາຍຄົນ. ຊາຍນີ້ກໍບໍ່ໄວປານໃດເນາະ. ຜູ້ທາງຜູ້ກອຍປູນ. ກໍຫຼາຍເສົາຢູ່ ມີຢູ່ ນາຍເບິ່ງ ສອງ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 12 14 4 15 16 17 ໂອ້ ແຕ່ທາງໜ້າຊິໃຫຍ່ ຊິໃຫຍ່ຢູ່ນີ້. ຖົງ ນີ້ເສົາໂຕນີ້ ນີ້ທັນລະຖອກໂຕນີ້ ມີເງິນພ້ອມ ຖິ້ມເງິນລົງພ້ອມ. ເບິ່ງກັນ ແຕ່ລະເສົາ ທັນລະຖອກ ແຕ່ເສົານີ້ຖອກແລ້ວ ໃກ້ຊິເຕັມ ໄປເບິ່ງກັນ. ນີ້
ມັນບໍ່ໂຍກ ເທປູນມັນກໍບໍ່ວ່າ
ໃກ້ຊິເຕັມແລ້ວ.
ຫຼາຍຢູ່ ຫາກບໍ່ຫຼາຍປານໃດເທົ່າມື້ກ່ອນ. ຄົນກະ ຜູ້ຄົນຄຸ ຜູ້ຄົນຄຸ ຜູ້ຫຍັງກະຕ້ອງລຽນແຖວກັນ ມັນເຖິງຊິໄວເນາະ ຄັນມັນກະໜັກ ຕ້ອງໃຊ້ຄຸໄປຍື່ນໃຫ້ກັນ. ໄປເບິ່ງຕໍ່ໄປເນາະ. ທັງບ້ານໃຫຍ່ທັງບ້ານນ້ອຍ ໄກເຕີບຢູ່. ເສົານີ້ຖອກໃສ່ແລ້ວ ເສົານີ້. ນີ້ ໂກຍປູນກໍມີເນາະ. ໂກຍປູນນັ້ນ ໂກຍປູນ ກໍຫຼາຍຢູ່. ຕັກປູນແລ້ວກໍຖ້າເບິ່ງເນາະ ວ່າຊິລຽນໄປຈັ່ງໃດເນາະ. ນີ້ ຖ້າເບິ່ງກັນວ່າຊິລຽນຈັ່ງໃດ. ນີ້ເພິ່ນເອົາໄປຈັ່ງຊີ້ ຍື່ນໃຫ້ກັນຈົນຮອດພຸ້ນແຫຼະ ສຸດແຖວພຸ້ນແຫຼະ ຮອດສຸດພຸ້ນ ເພິ່ນຈະຖອກບາດນີ້. ນີ້ ຕັກໃຫ້ກັນ. ກອຍປູນກະມີສີ່ຄົນ ກອຍປູນ. ເອື້ອຍແຄດນີ້ກະເປັນຄົນເອົາຄຸໃສ່ນະ ກະຍື່ນໃຫ້ຄົນເນາະ. ອັນນີ້ນະແມ່ຂອງຂ້ອຍ ອັນນີ້ຜູ້ທີ່ເສື້ອແດງ ແມ່ຂອງຂ້ອຍ ກະແບບນີ້ແຫຼະ ກະຕາມເຫັນນີ້ແຫຼະ. ນີ້ເພິ່ນກະລຽງຄຸອີກ ເອົາ ເພິ່ນກະກອຍປູນ ປູນກໍຫຼາຍຢູ່ ເພິ່ນພັກຜ່ອນ ເພິ່ນຊຳເມື່ອຍເພິ່ນ. ຍາວຈົນຮອດພຸ້ນແຫຼະເນາະ ສຸດພຸ້ນ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ມີແນວເວົ້າຫຼາຍ ກໍບໍ່ຢາກເວົ້າປານໃດ ຈັກຊິເວົ້າອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຮູ້ ຢ່າເຮັດ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນ ອັນນີ້ກໍວ່າຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ. ກໍສ່ຳເຫັນນີ້ລະຄົນກະ ມີສີ່ຄົນ ກອຍປູນຕັກໃສ່ກະແປ້ງ ກະແປ້ງກໍບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດດອກ ແຕ່ໜັກ ປູນໜັກຢູ່ແລ້ວ ປູນແນວມັນໜັກ ຂອງໜັກ.
ເບິ່ງຕໍ່ໄປເນາະ. ນີ້ກໍຫຼາຍຄົນຢູ່ ມັນມີສົ້ນເຕັມ. ເພິ່ນຊິຖອກປູນລົງໄດ້ນີ້ ເພິ່ນເອົາໄມ້ໃສ່ແລ້ວເພິ່ນຊິຖອກປູນລົງເນາະ. ຖອກປູນລົງນີ້ແຫຼະ ຊິຖອກປູນລົງ ຖອກປູນລົງ. ນີ້ເພິ່ນເອົາເຫຼັກສອດໃສ່ໄດ້ແລ້ວເພິ່ນຖອກປູນລົງບັດນີ້. ພໍ່ບ້ານເພິ່ນກໍຢູ່ເດ້ນະ ເພິ່ນຢືນທາງຫຼັງນະ ພໍ່ບ້ານເພິ່ນ ເພິ່ນເບິ່ງຄົນງານຢູ່. ກໍໃກ້ຊິແລ້ວແຫຼະ ບໍ່ແລ້ວງ່າຍດອກ ເພື່ອຊິເທ ເບິດຫຼາຍຢູ່.
ຊ່ອຍກັນເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດຍາມມື້ນີ້ ໄຄແຕ່ມັນລົມເຢັນ ເພິ່ນກໍໜ້າຊິບໍ່ເມື່ອຍປານໃດເນາະ. ຂອບໃຈສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລ້ວກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ຍັງບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງຊ່ອງເຂີຍหล่า. ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າ ສະບາຍດີ.